ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลดอนพุด อำเภอดอนพุด จังหวัดสระบุรี มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้านคือ ตำบลดอนพุด และตำบลไผ่ลิว มีนักเรียนบางส่วนมาจากเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนอื่นและอำเภอใกล้เคียง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีผู้บริหารสถานศึกษาคือ นายเกติพัฒน์แสงชาลี ปรัชญาของโรงเรียนคือ ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ นักเรียนมีจิตสาธารณะ มารยาทดี มีวินัย เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง แบ่งการบริหารเป็น สี่ กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานบุคลากร กลุ่มงานบริหารงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ สิบหก ตัวบ่งชี้ มีดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง เห็นถึงความสำคัญด้านการป้องกัน ความเสี่ยงจากอบายมุข โดยได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งดำเนินการตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หก ห้องเรียน มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ ตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับห้องเรียน มีการให้ความรู้กับนักเรียนในแต่ละระดับชั้น เพื่อให้ดำเนินกิจกรรมด้วยความที่เข้าใจตรงกัน มีเอกสารในการทำกิจกรรมของแต่ละห้องเรียน แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โรงเรียนได้จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกๆเดือน เพื่อดูความก้าวหน้าในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวของห้องต่างๆ และมอบรางวัลหน้าเสาธง โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง ได้กำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอน มีประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมเพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันตนเอง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีกระบวนการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างใกล้ชิด รวมไปถึงจัดสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียน โดยติดเครื่องหมาย ป้าย ประชาสัมพันธ์ ให้เห็นชัดเจนว่าสถานที่ราชการปลอดบุหรี่ โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชนตามที่กฎหมายกำหนด และจัดกิจกรรม โครงการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันและไม่ให้ข้องเกี่ยวยาเสพติดได้แก่ โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โครงการครูแด โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โครงการเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมเด็กดีศรีดอนพุด มอบรางวัลให้แก่นักเรียน ผู้ที่มีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง มีการจัดตั้งชุมนุม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนทักษะด้านต่างๆของนักเรียน โดยให้นักเรียนเลือกเข้าชุมนุมตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน เช่น ชุมนุมกีฬา ชุมนุมศิลปะสร้างสรรค์ ชุมนุมไม้ดอกไม้ประดับ ชุมนุมดนตรี ชุมนุมคณิตคิดสนุก และชุมนุมขนมไทยและเบเกอรี่ สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ตามโครงการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อคัดกรองนักเรียน ค้นหาและจำแนกกลุ่มเสี่ยงของนักเรียน เพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือและแก้ไข มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน ในทุกภาคเรียน มีการรายงานผลการสำรวจ สภาพการใช้สารเสพติด ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราชบำรุง ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรายงาน ระบบดูแลติดตาม การใช้สารเสพติด ในสถานศึกษาผ่านเว็บไซต์ ซี เอ ที เอ เอส System สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน การบำบัดรักษา และสร้างเครือข่ายในการบำบัด มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ ได้แก่ โรงพยาบาลดอนพุด สถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนพุด เทศบาลตำบลดอนพุด และเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง นอกจากนี้ยังจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา หรือมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารในลำดับต่อไป สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง มีตู้แดงเสมารักษ์ และมีแพลตฟอร์มออนไลน์ เพจเสมารักษ์โรงเรียนอนุบาลดอนพุด ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด หรือพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียน มีชุมนุมเสมารักษ์พิทักษ์อบายมุข เพื่อให้ความรู้ของภัยยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดต่อไป ห้า มาตรการด้านบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์พิทักษ์อบายมุข คลินิกเสมารักษ์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับ สี่ องค์กรหลักได้แก่ หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายให้สถานศึกษาดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ตามนโยบาย สี่ ต้อง สอง ไม่ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาดังนี้ สถานศึกษาต้องมียุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทในพื้นที่ สถานศึกษาต้องมีแผนงานยาเสพติดในสถานศึกษาที่ชัดเจน สถานศึกษาต้องพัฒนาระบบงานรองรับยุทธศาสตร์สี่ระบบได้แก่ ระบบป้องกัน ระบบเฝ้าระวัง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบบริหารจัดการ สถานศึกษาต้องมีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน สถานศึกษาไม่ปกปิดข้อมูล กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มขายยาเสพติด สถานศึกษาไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา โดยให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนตามปกติ โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง มีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองที่ดีและมีจิตอาสา มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง มีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ และยอมรับ โดยได้รับผลงานการันตีที่หลากหลาย เช่น ได้รับรางวัล ชนะเลิศ การประกวดสถานศึกษา โครงการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง ได้เป็นตัวแทนจากเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ จังหวัดราชบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรม การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้น ประถมศึกษาปีที่ สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้น ประถมศึกษาปีที่ หก และได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้น ประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลดอนพุดพิพัฒน์ดวงราษฎร์บำรุง ขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน ที่ได้ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อทำการพัฒนาต่อไป